มาหมุนน็อตเข้าแล้วนะครับ มาหมุนน็อตเฮาซ่อมแล้วนะครับ จั่งใดก็ฝากเพื่อนๆ พี่ๆ นะครับ ให้ระมัดระวังเรื่องปลั๊กไฟนะครับ ปลั๊กไฟอันตรายอีหลีนะครับ ผมก็ได้ประกอบเข้าแล้วนะครับ มีน็อตอยู่สามตัวนะครับ นี่ก็ใส่ลูกฟิวส์เลยนะครับ ใส่ลูกฟิวส์เลย โอเคครับ เรียบร้อย เรียบร้อย